สวัสดีครับนี่ครับอยู่กับน้องๆทีมงานเหมือนเดิมมื้อนี้อยู่กันบ่หลายคนครับอ่าน้องๆติดภารกิจนี่ครับมื้อนี้ได้มานี่ได้เนื้อติดมันแล้วก็หน่อไม้ครับสิผมสิ
ครับ
หมกลองหมกอ่า อิหยังก่อ เนื้อติดมันใส่หน่อไม้
ครับ
นี่ครับแต่ว่าเฮาบ่ใส่ข้าวเบียร์ครับมื้อนี้เฮาสิลองใส่ข้าวคั่วเบิ่งเคยกินไหม
ไม่เคย
<laughs> เบียร์ทำหน้างง เอาน้ำล้างนี่เอาเอานั่นมา เอาน้ำล้าง เอาน้ำออก อ่าผมกับเทียเรียกันนะครับเคยกินแต่หมูใช่ไหม อ่าเราลองเนื้อดู <laughs> ตามแล้ว เอาเนื้อมาคั่ว เนื้ออยู่ไหน กิน เทใส่นี่ครับเนื้อจุกๆครับมา นี่เนื้อติดมันครับเนื้อเสือครับเอา
นะครับ
ผมว่าเมนูนี่อ่าอิหยังก่อน
เนื้อไก่ร้องไห้
<laughs> ไม่ใช่อะไรนะ ไอ เนื้อหลายก็น้องไม้ใช่ไหมคนเดียว
ครับ ใช่ครับ
กินเป็นไหมนี่เนื้อ
เป็นครับ
ของชอบ
ของชอบเลยครับ
นี่ครับคั่ว
หมู
คั่วเนื้อก่อนนะครับให้มันสุกก่อนนะครับเนี่ย ให้มันตึงๆจักหน่อยเฮ็ดกินเป็นไหมเนี่ย
เป็นครับ
จะว่าเราไม่ต้องใส่หน่อไม้แล้วมั้ง <laughs> คั่วกินเลยนี่ครับก็ร้องร้องผม
ใส่ใบกะเพราจบเลย
ผมร้องคิดว่าเออมันสิหมกใส่ อิหยังก่อน หมกใส่หน่อไม้ได้บ่เนื้อติดมันนี่มันสิแซ่บบ่หมกเป็นสไตล์หมกหม้อนะครับผมก็อยากลองเบิ่งว่า อยากลองวิชาเจ้าของเบิ่ง เพื่ออยากได้ความรู้อิหยังจั่งซี้นะครับผมบอกแล้วการเลี้ยวเข้านี่ อยากลองครับ อยากลองดู เอาเดี๋ยวผมขอขอขัวเนื้อจักหน่อยก่อนนะครับโอเคครับ นี่ครับขัวเนื้อไปสักพักหนึ่งครับ เอาเอาน้ำมาใส่ น้ำใบย่านาง น้ำใบย่านางไอ้เพชรเตรียมเอาไม้ ใส่แล้วครับ ใส่ลงไปใส่ลงอีกนี่ครับสูตรกะ ผมก็บ่เคยเฮ็ดครับอยากลองเบิ่งผมเป็นคนมักกินเนื้อครับ อ่าใส่ลงไปเทหมด อ๋อนี่ครับอ่า
เก่งหน่อไม้
เอาหน่อไม้ใส่ หน่อไม้ใส่เลย
โอ้โห
นี่ครับหน่อไม้หน่อยก็เนื้อนะครับ
เนาะ
<laughs> มันแกงมันแกงเนื้อใส่หน่อไม้เลย
เก่ง เก่งหน่อไม้ครับแกงหน่อไม้ใส่เนื้อครับ
แกงหน่อไม้เลยครับ
เออเอาเอาสิหมกนะครับหมกหมกมันนี่จะหมก นี่หมกอืม ก็เอานี่มา ผงชูรสนี่น้ำปลาร้าครับ อุ้ยฝาเก็บฝาขึ้นหน่อย หนึ่ง สอง
จ้ะ
อ่าใส่หลายแซ่บหลายใส่อีกกัน น้ำปลาร้าครับขาดบ่ได้ครับ อ่ารสดีรสดี นี่ครับ ผงนัวนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายก็เอาอ่ารสดี
ไม่ดี
น้ำปลา นิดนึง นี่ครับรสดี เกลือผมใส่ตอน ตำพริกเลยนะครับ น้ำปลานี่ครับบ่หลายครับใส่ซ้ำนี่แหละครับ เมนูง่ายๆ นี่ครับคนให้เข้ากันก่อน คิดว่าจะอร่อยไหมเมนูนี้ ฮะ ดูดิปานปานขัวเนื้อใส่อันนี้ยังก็ เหมือนเหมือนเนื้อกับอันนี้เลยวะมกมอมกหมอนะครับสิร้องมกหมอมันเป็นแขนจังหน่อย นี่ครับมื้อนี้ผม นี่ครับสิลองเบิ้งเนี่ยปกติเขาใส่อะไรข้าวเบียร์รู้จักข้าวเบียร์ไหม ที่เป็นข้าวเหนียวแช่นะครับตำแล้วก็ มื้อนี้ผมจะได้ความหอมใส่ข้าวคั่วนะครับเนี่ย คั่วเองนะครับเนี่ย ครั้งแรกเหมือนกันครับอยากบอกว่ามันเป็นยังไง เคยกินไหมไม่เคย <laughs> จ้าผมก็เทื่อแรกครับลองเบิ่งกันนี่ จ่าอยากได้ความหอมของ ข้าวคั่ว มาตัดเนื้อเข้าใจไหม เออโอเคครับผมเดี๋ยวรอเคี่ยวไปสักพักหนึ่งครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับโอเคครับนี่ครับหลังจากเคี่ยวไปสักพักครับเขาเห็ดแบบหมกหม้อนะครับเห็ดแบบรวดเร็วฉับพลันกับเนื้อเนี่ย เขาจะเพื่อให้เนื้อมันเปื่อยนะครับเอา ใส่อะไรลงเราใบมะกรูดจีครับ อ่ะใส่นี่ก่อน อ่าเฮ้ยเอาซิมก่อนดีกว่าป่ะ ช้อนช้อนพิมพ์ช้อนวิ่งนี่นี่อยู่ตรงนี้ วิ่งอีกแล้วครับนี่ มามาเบิ้งครับนี่ เคี่ยวกำลังเข้ากันนะครับเนื้อผมรู้สึกว่าการสิบ่เป็นมกหมอแล้วขัวเนื้อวะวะนี่ <laughs> ใช่ไหมไอ้ชัยภูมิ
ใช่ครับ
เราเน้นเนื้อใช่ไหม
ใช่ครับเน้นเนื้อครับ
เน้นเนื้อขาดง่ายๆครับเนี่ยผู้ใดมักก็คือกันเด้อครับผมกับ ผมก็บ่เคยเห็นคือกันครั้งแรกก็อยากลองแต่ว่า พวกเจ้าของอยากกินเนื้อแล้วมันมีหน่อไม้เหลือ แล้วก็ อ่ามีเนื้อผมอยากได้เนื้อ หมกหน่อไม้ลองเบิ่งว่าความหอมของเนื้อกับ ข้าวคั่วมันสิโอเคบ่จังซี่นะ เอาชิมดิขาดหยัง น้ำปลาร้า อืม เอาเดียวชิม
ยังไม่ค่อยกิน
ยังไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ฮะ นี่ครับ รสดีรสดี รสดีมา จากน้อยน้ำปลา นี่ครับเพิ่มความนัวนะครับรสชาติก็บางคนเห็นก็สิว่าโอ้ยมันเค็มมันจาง ผมกินที่เจ้าของถือปากครับเอาที่เจ้าของถือปากวิธีการอาจจะไม่ถูกใจใคร หรือว่าลัดขั้นตอนนู่นนี่นั่นเป็นเรื่องปกติครับใช่ไหม
ใช่ครับ
การทำกับข้าวเป็นเรื่องปกติขั้นตอนลัดนั่นลัดนี่แต่ว่าเขาเสียจังใดมันแซ่บจังซี่นะครับแต่ละเมนูผมก็ เราไม่ได้เตรียมกันใช่ไหมบอกเขาหน่อยด้นสดๆเลยครับ
ไม่ครับ ช่วงสดครับ
เอาสดๆเลยนี่ มาใส่ผักได้นะ นี่นี่เห็นป่ะนี่มึงไม่ขิงสิเด้อหำ
ครับ
พี่บอกสิเด้อ เอ้ยนี่ครับนี่นี่นี่เห็นว่านี่แต่ได้ความรู้อีกน้องชีไปหมกูก็ยังว่าเปลี่ยนนี่ ปากยังนึงพอปะ
ครับคิดฮอดคือเก่าครับ
เออสบายดี
ครับสบายดีครับผม
บ่หนี บ่หนี
ครับ
บ่หนีนะ
ครับ
เออนี่ครับเคยหนีราชการมาก็ผมดีใจครับที่น้องๆคิดได้ครับ นี่มะนี่
ไม่ต่างอะไรจากแกงหน่อไม้นะครับ
ซูมเบิ้งนี่ซูมเบิ้ง นี่ โอ้ย สุกว่าเมนูนี่ ฮะ
ผลมามีแต่เนื้อเลยครับ
<laughs> โอ้หน่อไม้อยู่ใส่ล่ะคือไม่เห็นหน่อไม้ ฮะ
สามเลย
อืม ช้อนมาช้อนมา
ร้อน
ช้อนมาชิมดินี่ครับผมขออนุญาต ชิมเลยนะครับนี่ ชิมเนื้อเลย เอานี่ เอา ข้าวเหนียวมาจำหล่นมาปั้นให้ข้าวเหนียวหน่อยนะ ปั้นข้าวเหนียวหน่อยนะ นี่ครับ
มาเดี๋ยวจานเนี่ย
ปั้นมันจะคำเนาะ ชิมข้าวเหนียวได้ครับเนี่ย นะนี่
ยกไว้เลยพี่
อืม มาชิมเนี่ย
ลองลองลอง
มันได้ยัง แต่ว่าแต่ว่าได้แล้วนะ นี่ครับชิมหลายๆคนครับพี่
ไม่ต้องไม่ต้องใช้เขียงใส่นี่
ถือปากทุกคนครับ ตาชิมเนื้อเด้อ
ไม่ต่างจากแกงหน่อไม้นะครับ
ไปหาชิมน้ำก่อน
เออร้านกินน้ำ อืม อืม อืมมันเหี่ยตึงชิมอ่ะ
ว่าแล้ว
ไม่ได้เนาะ เอานี่ครับ เอาตามนี้เลยครับแบบรวดเร็วครับนี่เสร็จเรียบร้อยครับผมเนี่ย อ่าเขานี่ยังมาหมกหม้อหน่อไม้ ใส่เนื้อติดมันครับผมนะเรียบร้อยครับโอเคครับผม